พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งยูเครนในโอกาสวันเอกราชของยูเครนซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พณท่านนายโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดีแห่งยูเครนกรุงเคียฟในโอกาสวันเอกราชของยูเครนข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวยูเครนข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยการนำและการสนับสนุนของท่านสัมพันธไมตรีและความร่วมมือในทุกๆด้านระหว่างประเทศเราทั้งสองจะยังคงดำเนินรุดหน้าต่อไปเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันของทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามการดำเนินโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนที่จังหวัดพิษณุโลกผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ เวลา เก้านาฬิกาหนึ่งนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสปทุมทรงติดตามการดำเนินโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านมุดเทียนอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์มีผู้แทนหน่วยงานที่ร่วมดำเนินงานสนองพระราชดำริเฝ้าทูลละอองพระบาทณที่ตั้ง สิบสาม หน่วยงานโดยกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบเอ็ด ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและสถาบันการศึกษาจัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้แก่นักเรียนทุกระดับชั้นปัจจุบันมีนักเรียนชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษารวม ห้าสิบสาม คนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จัดการเรียนการสอนแบบ on hand ส่วนในสถานการณ์ปกติมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามร่วมกับครูวางแผนการเรียนการสอนเสริมและฝึกทำแบบฝึกหัดที่ช่วยให้นักเรียนเรียนรู้และจดจำได้ดีขึ้นนอกจากนี้กองทุนเสมอภาคด้านการศึกษาจัดหาครูที่มีความชำนาญมาฝึกอบรมเพื่อแก้ปัญหาครูผู้สอนไม่ตรงตามรายวิชาส่งผลให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นและยังเป็นโรงเรียนนำร่องโครงการส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยตามพระราชดำริซึ่งกรมสุขภาพจิตสนองพระราชดำริโดยใช้กิจกรรม Triple P ฝึกอบรมครูทีมสาธารณสุขและพ่อแม่เพื่อส่งเสริมพัฒนาการความฉลาดทางอารมณ์และพัฒนาการการเลี้ยงดูของพ่อแม่ ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดกิจกรรมได้เพียงหนึ่งครั้ง จึงได้แจกใบงานให้ผู้ปกครองนำกลับไปส่งเสริมพัฒนาการและความฉลาดทางอารมณ์ที่บ้าน เพราะว่าเด็กมีความกระตือรือร้นเพิ่มขึ้น ซึ่งจะได้ขยายผลไปยังโรงเรียนอื่นต่อไป ในการนี้มีพระราชดำริให้ดำเนินโครงการต่อ เพราะเป็นกิจกรรมที่ประสบผลสำเร็จดี ด้านการส่งเสริมสุขอนามัยจัดครูพยาบาลร่วมกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ออกติดตามให้ความรู้ด้านโภชนาการ รวมทั้งให้นักเรียนบริโภคอาหารประเภทโปรตีน โดยเฉพาะนมและไข่เพิ่มขึ้น แก้ปัญหา แก้ไขภาวะน้ำหนักน้อยกว่าเกณฑ์ ส่วนศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทย บริเวณชายแดนอุตรดิตถ์และปราชญ์ชาวบ้านมาให้ความรู้อาทิ การทำไม้กวาดดอกหญ้า ไข่เค็ม และสารสุ่มไก่ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับทรัพยากรในท้องถิ่น และสร้างรายได้ให้กับครัวเรือน เช่นเดียวกับกิจกรรมการเกษตร ฝึกเพาะปลูก พืชผัก ผลไม้ และเลี้ยงสัตว์ สำหรับนำมาประกอบอาหารกลางวัน ด้านแหล่งน้ำได้จากประปาภูเขาและสระน้ำในชุมชน ซึ่งประสบปัญหาขาดแคลนน้ำ ทำการทำการเกษตรช่วงเดือนมกราคมถึงพฤษภาคม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานทรัพยากรน้ำบาดาลเขต เจ็ด จังหวัดกำแพงเพชร มาเจาะบ่อบาดาล และก่อสร้างระบบประปา พร้อมระบบกระจายน้ำ รวมถึงปรับปรุงคุณภาพน้ำให้เป็นระบบ อาร์ โอ ทำให้เป็นน้ำดื่มที่มีคุณภาพผ่านเกณฑ์มาตรฐานกรมอนามัย ส่วนกรมชลประทานได้ขยายผลระยะที่สอง โดยก่อสร้างระบบส่งน้ำในชุมชนเพิ่ม หก แห่ง แล้วเสร็จเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในอนาคตจะมีพื้นที่รับประโยชน์ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่ โอกาสนี้ทรงมีพระราชดำรัสให้ทุกหน่วยงาน ร่วมมือกันแก้ไขปัญหา ช่วยเหลือนักเรียนและชาวบ้าน ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีที่สุดในช่วงที่มีโรคระบาด เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีเสด็จออกณวังสระปทุม ทรงติดตามการดำเนินโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริ ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านลาดเรือ ตำบลบ่อภาพ อำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลก ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ โรงเรียนแห่งนี้ตั้งขึ้นโดยความร่วมมือของผู้ใหญ่บ้าน ครูและราษฎรเพื่อให้เด็กในหมู่บ้านมีสถานศึกษา จนถึงระดับประถมศึกษา เนื่องจากหมู่บ้านตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลคมนาคม ปัจจุบันเปิดสอนชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียน ยี่สิบเก้า คน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โรงเรียนได้นำถุงยางชีพพระราชทานเพื่อการศึกษาไปมอบให้ที่บ้าน และจัดการเรียนการสอนแบบ on hand โดยให้ครูประจำชั้นนัดพบนักเรียนเป็นรายบุคคลและกลุ่มย่อย เพื่อมอบบทเรียนและอธิบายการทำใบงาน และนัดตรวจการบ้านสัปดาห์ละสองครั้ง สำหรับการดำเนินงานตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริพบว่านักเรียนที่สำเร็จการศึกษาประถมศึกษาปีที่หก ศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคน มีนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ ยี่สิบห้า คน กำลังศึกษาอยู่ ห้า คน นอกจากนี้ยังดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษา ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม โดยอบรมครูเรื่องการจัดการเรียนการสอน การประยุกต์ใช้สื่อโดยบูรณาการเข้ากับกิจกรรม ในโครงการตามพระราชดำริ และตามบริบทของโรงเรียน และร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดกิจกรรมส่งเสริม และพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของนักเรียน นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมช่วยส่งเสริมการอ่านหลังพักเที่ยงทุกวัน เพื่อฝึกทักษะการฟัง พูด อ่าน เขียน และการสรุปใจความสำคัญ กิจกรรมสหกรณ์จัดการเรียนรู้ตามกระบวนการสหกรณ์ให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง ผ่านกิจกรรมร้านค้า การออมทรัพย์ การทำบัญชี และการไปศึกษาดูงานนอกสถานที่ทำให้นักเรียนมีความรู้ด้านสหกรณ์จนได้รับรางวัลจากการแข่งขันทั้งระดับภาคและระดับประเทศ การฝึกวิชาชีพสอนการขยายพันธุ์พืช โดยการเสียบยอด และการทำหน้ากากผ้าเพื่อใช้ในครัวเรือน ส่วนโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันมีผลผลิตทางการเกษตร ทั้งพืชผัก เนื้อสัตว์ ถั่วเมล็ดแห้งและผลไม้เพียงพอต่อความต้องการ และจัดกิจกรรมการเกษตรให้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติจริง ทั้งการขยายผลสู่ชุมชน โดยมอบเมล็ดพันธุ์ผักและพันธุ์เป็ดเทศ ให้ผู้ปกครอง ยี่สิบเอ็ด ครัวเรือน เพื่อให้มีผลผลิตไว้บริโภค เป็นการลดรายจ่ายของครัวเรือน นอกจากนี้ยังจะพัฒนาเป็นศูนย์บริการความรู้ด้านการเกษตร และปศุสัตว์แก่ผู้ที่สนใจ ทั้งยังจัดตั้งเป็นกลุ่มทอผ้าและการแปรรูปหน่อไม้ที่มีมากในพื้นที่เพื่อเป็นรายได้เสริม โอกาสนี้ทรงมีพระราชดำรัสทรงห่วง เรื่องการจัดจำหน่าย ผลิตผลทางการเกษตรและผลิตภัณฑ์ จากฝีมือราษฎรในส่วนภูมิภาค ซึ่งตอนนี้ทำได้ยากลำบาก ต้องพยายามทดลองในหลายช่องทาง
แต่ว่าที่ที่ยากลำบากก็คือ เรื่องของการจำหน่ายผลิตผล ที่ต้อง มีการต้องขนส่ง แล้วก็ เดี๋ยวนี้ก็ การ รับซื้อก็จะมี น้อยลง ก็ต้องขึ้นช่วยตรงนี้แล้วก็ การ ขายก็มาต้องขายทาง อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งก็ไม่ใช่ง่ายนะ ปัญหาก็มาเรื่องเดิมคือเรื่อง ขนขนส่ง ก็ต้อง จัดหาพวกที่ มีการสามารถที่จะ สอนเรื่องเกี่ยวกับการ ขายก็ มีหน่วยงานต่างๆที่จะจะช่วยแนะนำได้ นี่ก็ วันนี้ก็ ซื้อผลิตผลจาก เกษตรกรทางภาคอีสานลองมาจำหน่ายดูใน ในกรุงเทพก็ไม่ใช่ง่ายเพราะว่าหลายๆแห่งก็ปิดไม่ ทาง ตลาดปิดศูนย์การค้าปิด ก็ ก็ต้อง พยายามทดลองดูเพราะว่าเขาเปิด ตอนนี้เขายังเปิดซูเปอร์มาร์เก็ต ก็ จำหน่ายเพราะว่า ราคาของใน ส่วนภูมิภาคก็ย่อมเยาวกว่า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานสิ่งของช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และได้รับความเดือดร้อนจากฝนตกหนักต่อเนื่องที่จังหวัดเชียงราย ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนายประจนปรัชกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดเชียงรายเชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปมอบแก่ราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และจากเหตุฝนตกหนักต่อเนื่องได้แก่หน้ากากอนามัย สองพันแปดร้อยแปดสิบ กล่องและสิ่งของพระราชทานโดยมีราษฎรได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในอำเภอแม่จันอำเภอแม่ฟ้าหลวงและอำเภอเชียงของรวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ครอบครัวโดยระหว่างวันที่ หก เมษายน ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบผู้ติดเชื้อ สองพันหกร้อยสิบสอง ราย อยู่ระหว่างการรักษา ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ราย มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบสี่ ราย ส่วนสถานการณ์อุทกภัยช่วงวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายอำเภอ ส่งผลให้เกิดอุทกภัย น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่งและดินถล่ม ใน แปด อำเภอ สิบสาม ตำบล ยี่สิบห้า หมู่บ้าน ปัจจุบันสถานการณ์กลับสู่สภาวะปกติ โดยทุกอำเภอได้ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และภาคเอกชนให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นแล้ว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานอุปกรณ์การแพทย์แก่โรงพยาบาลตรังและโรงพยาบาลชุมพรบุรี ที่โรงพยาบาลตรังมีพิธีรับมอบเครื่องวัดความดันโลหิตอัตโนมัติชนิดสอดแขนพระราชทานสองเครื่องซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกกิตติมศักดิ์และประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาได้พระราชทานเงินจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆจัดซื้อเพื่อเพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า สำหรับเครื่องวัดความดันโลหิตพระราชทานผ่านการทดสอบค่าความดันโลหิตตามมาตรฐานสากลสามารถวัดค่าได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วจึงเหมาะสำหรับโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลที่มีผู้ป่วยจำนวนมากสามารถตรวจวัดอัตราการเต้นของหัวใจเมื่อพบผู้ป่วยที่มีปัญหาการเต้นของหัวใจที่ผิดปกติจึงช่วยคัดกรองผู้ป่วยในเบื้องต้น ส่วนที่โรงพยาบาลชุมพลบุรีอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์มีพิธีรับมอบชุด พี เอ พี อาร์ หรืออุปกรณ์ปกป้องทางเดินหายใจแบบใส่อากาศบริสุทธิ์ซึ่งได้พระราชทานเงินจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆจัดซื้อจำนวน สี่ ชุดเพื่อเพิ่มความปลอดภัยแก่บุคลากรทางการแพทย์ที่ผ่านมาโรงพยาบาลได้ปรับเปลี่ยนอาคารคลินิกและอาคารแพทย์แผนไทยเดิมเป็นโรงพยาบาลสนามจึงทำให้อุปกรณ์การแพทย์ไม่เพียงพอโดยก่อนหน้านี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานงบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า ปรับปรุงห้องเนกาทีฟของโรงพยาบาลสองห้องพร้อมพระราชทานอุปกรณ์การแพทย์อาทิชุด coverall ชุด isolation gown และหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า
สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาส่งมอบวัตถุดิบพระราชทานแก่โรงพยาบาลสนามศูนย์พักคอยมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาโดยรองศาสตราจารย์ดรคุณหญิงสุมนทาพรหมบุญอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเป็นผู้แทนมอบวัตถุดิบพระราชทานสำหรับประกอบอาหารแก่โรงพยาบาลสนามศูนย์พักคอยมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตอาทิไข่ไก่ข้าวหอมมะลิบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผักรวมมิตรแช่แข็งน้ำพริกเครื่องแกงและซอสปรุงรสต่างๆโดยมีอธิการบดีมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเป็นผู้รับมอบเพื่อนำไปประกอบอาหารช่วยเหลือผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์ช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ซิโนฟาร์มแก่หน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและประธานกรรมการมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ในพระอุปถัมภ์ทรงห่วงใยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และทรงเห็นความสำคัญของการเร่งฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันแก่ประชาชนเพื่อป้องกันและลดการแพร่ระบาดของโรคโดยเฉพาะการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยโรคเรื้อรังและผู้ประสบความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดในทุกภูมิภาคให้สามารถเข้าถึงการฉีดวัคซีนได้โดยเร็วผ่านหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวในการนี้โปรดให้มูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ในพระอุปถัมภ์จัดซื้อวัคซีนซิโนฟาร์มจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อย โดสร่วมกับการจัดสรรวัคซีนซิโนฟาร์มบริจาคจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์พระราชทานแก่หน่วยแพทย์พอสวรวม หกสิบสาม จังหวัด โดยในเดือนสิงหาคมนี้ได้จัดส่งวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานไปยังจังหวัดต่างๆที่พบการระบาดสูงและเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดรวม ยี่สิบสอง จังหวัด จังหวัดละ หกพันสี่ร้อย โดส มีกำหนดฉีดวัคซีนแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ถึง เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยวันนี้ได้ให้บริการฉีดวัคซีนในพื้นที่ ห้า จังหวัด ได้แก่จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดสิงห์บุรี จังหวัดตาก จังหวัดชลบุรี และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์